นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะทางผู้จัดงานนะคะที่ได้โอกาสดีๆนะคะในการที่จะมาแชร์ในความรู้ทางด้านโภชนาการนะคะ ในห้องนี้ในตรงนี้เราจะเห็นว่าที่นั่งแทบจะไม่พอเลย คนเยอะมากๆนะคะแล้วก็ได้รับความสนใจมากๆเลยแล้วก็มี อาหารดีๆแล้วก็สมุนไพรดีๆมากที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้านหน้าใครบ้างคะที่เป็นโรคเหล่านี้ที่อยู่บนที่อยู่บนสไลด์อันนี้มีใครเป็นบ้างยกมือ โอ้โหไม่มีเลยแสดงว่าสุขภาพแข็งแรงดีงามประเสริฐศรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยกมือเมื่อสักครู่นะคะ น่าจะเข้าใจผิดนะแต่แต่ไม่เป็นไรวันนี้อาจารย์มีของดีๆมาแจกด้วยเดี๋ยวเราจะมีสตาฟอยู่ด้านหน้าใครที่ยกมือนะคะในในชั่วโมงในชั่วโมงนี้ณเวลานี้จะได้ของชิ้นนี้กลับบ้านแน่นอนแล้วบอกเลยว่าของชิ้นนี้ดีงามมากๆนะคะแล้วเพิ่งเป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่งออกใหม่เพิ่งออกมาร้อนๆเลยเมื่อสองวันที่แล้วเองนะคะอ่าทีเนี้ยในเนี้ยทั้งหมดอะ ทางทาง ดับเบิลยู เอช โอ หรือแม้กระทั่งทางหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขาจะบอกว่าโรคเหล่านี้มันคือโรคติดต่อ โรคติดต่อ หรือเปล่า อ่าไม่ติดต่อแสดงว่าไม่หลับไม่หลับนะคะยังอยู่กับอาจารย์ก็คือโรคไม่ติดต่อแต่ว่ามันเรื้อรังคำว่าเรื้อรังหมายความว่าอะไรคะ มันไม่ยอมไปจากเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครบ้างที่ยังไม่มาก็อย่าให้มันมาเพราะถ้ามันมาแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลเขาอย่างดีประคบประหงมอย่างดีเพื่อประโยชน์และความสุขของตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้คำจำกัดความว่าไม่ติดต่อแต่ว่าเรื้อรังการเรื้อรังเนี่ยเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้ดีขึ้นได้ใช้ยาลดลงได้ ทั้งหมดนี้มาจากอะไรบ้างลองทายสิหนึ่งทำยังไงให้การใช้ยาลดลงทำยังไงให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้นทำยังไงให้อยู่กับโรคเรื้อรังนี้ วิตกกังวลน้อย ออกกำลังกายเก่งมาก แสดงว่าออกประจำมีอะไรอีกคะ อาหารกินอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรอีกคะ ลดแป้งลดไขมันไม่เอาค่ะอาจารย์ไม่ลด <laughs> มีอะไรอีกคะ พักผ่อนนอนหลับโอ้โหเห็นไหมคะว่าผู้ชมทางบ้านนี่เยอะมากๆแล้วมีส่วนร่วมเยอะๆแต่เมื่อกี้ที่ตอบอาจารย์ไม่ยอมยกมือ ดังนั้นเมื่อไม่ยกมือก็เลยอด อดนะคะงั้นถ้าใครยกมือแล้วตอบด้วยโอ้โหได้เลยนี่เรามีมาเป็นร้อยเล่มนะคะวันนี้ คราวนี้เราไปดูเราลองมาเช็คของตัวเราสิคะว่า เราเนี่ย ยัง slender อยู่ไหมเราเนี่ยยังสุขภาพดีอยู่ไหมคนอ้วนไม่ได้หมายความว่าไม่แข็งแรงบอกเลยนะคะคนอ้วนไม่ได้หมายความว่าไม่แข็งแรงแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเขาใช้ค่านี้กันค่ะในการประเมินว่าเราเนี่ยน้ำหนักเกินหรือเปล่า นะคะนั่นเราเรียกว่าค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ไหนยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดของตัวเองตามสูตรเลยค่ะเอาน้ำหนักตัวเองหารด้วย หารด้วยความสูงยกกำลังสองเป็นเมตรนะคะอย่างเช่นเราสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะก็คือ หนึ่งจุดหก ยกกำลังสอง น้ำหนักหกสิบ หกสิบสาม หกสิบสาม หกสิบสามหาร หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองได้เท่ากับ
ยกมือก่อนนะยกมือนะ
ได้เท่ากับ หกสิบสามหาร หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองได้เท่ากับ เร็ว
ยกมือไหม
เร็วสิ
ยกมือไหมคะ
โอ้โห คิดไม่ทันขนาดมีเครื่องคิดเลข
มีใครยกมือนะคะเดี๋ยวคิดตามเสร็จแล้วยกมือนะคะ
เสร็จแล้วยกมือ ใครตอบได้คะ
ยังไม่ยกมือเลย
สามเท่าไหร่นะ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้าถูกหรือไม่ ถูกไหมถูกไหมคะ
เลขเดียว
โอ้ยดรคเนศบอกถูกค่ะเอาไปเลยค่ะ
ค่ะรับหนึ่งเล่มเลยนะคะรับหนึ่งเล่มนะคะปรบมือ
นะคะ ถ้า ถ้าสามสิบแปดจุดเจ็ดห้าเนี่ย
เข้าเกณฑ์ไหนคะอาจารย์
อาจารย์หกสิบสามใช่ไหม เอาหารด้วย หนึ่งจุดหก ยกกำลังสอง พี่บอกว่า น้องบอกว่าได้เท่าไหร่นะ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ถ้าคำตอบนี้ถูกแสดงว่าอาจารย์เป็นไง
เอานะดูตามเกณฑ์นะเห็นไหม
ตายแล้วเอาดีไม่ได้เลยเนี่ยวันนี้ต้องกลับไปเรียนต้องกลับไปฟิตตัวเองใหม่
ค่ะ
จริงๆคำตอบที่ถูกต้องคือ
สิบสี่
เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่จุดหกเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่มคนที่ตอบเมื่อกี้ก็ให้ด้วยนะคะ
ยกมือยกมือ ยกมือ ยกมืออ่ายกมือ
ยี่สิบสี่จุดหก แสดงว่าเราอยู่ชั้นไหนคะเนี่ยอาจารย์เป็นยังไงคะ
ระดับอ้วนระดับหนึ่งไหมคะ
ระดับไหนคะ ระดับอ้วนแล้วนะแต่อยู่ระดับหนึ่งระดับหนึ่งเนี่ยที่หนึ่งยังไงก็ยังสวยอยู่ยังไงก็ยังดูดีอยู่
อ้วนระดับหนึ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท้วมนิดๆดีกว่าผอมแห้งแรงน้อยถูกไหมคะอ่าแต่อย่างไรก็ตาม ตรงเนี้ยที่อยากจะบอกก็คือว่า บี เอ็ม ไอ บอกเราได้แค่ว่าเราอยู่ในช่วงไหน แต่จริงๆแล้วตัวที่บอกเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองบางคนอ้วนมากอันนี้มันอาจจะมาจากกรรมพันธุ์มาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่างอาจารย์เนี่ยนะคะมาจากกรรมพันธุ์อาจารย์เลยคุณแม่อาจารย์บอกว่าถ้าเธอจะมาบอกให้ฉันลดความอ้วนน่ะถ้าฉันผอมเมื่อไหร่อ่ะ อุ้ยตายขำคือถ้าฉันผอมเมื่อไหร่อ่ะเธอเตรียมโรงให้ฉันได้เลยเพราะว่าแสดงว่าฉันไม่แข็งแรงแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันผอมลงกว่านี้แสดงว่าฉันไม่แข็งแรงแล้วนะคะอันนี้อาจารย์ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าบางครั้งการให้ข้อมูลทางด้านโภชนาการอาจจะต้องเดินทางสายกลางและให้เหมาะกับรายบุคคลนะคะนั้นแต่เราสนใจตรงนี้ค่ะ จับพุงของเราแล้วดูว่ามันมีมันมีไขมันช่องท้องหรือเปล่า ถ้ามันมี เดี๋ยวเราไปฟังต่อแล้วเอาสิ่งที่วันนี้ให้กลับไปอ่านด้วยรับรองว่าถ้าตรงนี้หายไปเมื่อไหร่ ถึงอ้วนตัวใหญ่นะคะอยู่ในท้วมยังไงก็ยังแข็งแรงยังดีอยู่นะคะยังต่อสู้กับโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจอะไรเนี่ยไม่ต้องไปกลัวนะคะไม่มาหาเราแน่นอน นี่เราไปดูต่อไปค่ะว่าการที่เราจะทานอาหาร บางถ้าทางโภชนาการก็จะบอกว่าให้ทานให้ครบห้าหมู่ทานเท่านั้นเท่านี้ปวดหัว เมื่อกี้พูดถึงรายบุคคล นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราอะต้องการพลังงานวันละเท่าไหร่ ถ้าตามเกณฑ์ in general มันก็จะมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน ถ้า in general อย่างดรคเนศพูดถึงฉลากโภชนาการเนี่ยเขาใช้แคลอรี่เท่าไหร่คะคำนวณ ในฉลากโภชนาการค่ะโอ้สอบเด็กเกินไป สองพัน นะคะ
สองพัน สองพันต่อวันค่ะสองพันต่อวันค่ะ
สองพัน แคลอรี่นะคะ ในการคำนวณเกณฑ์กลาง สองพัน แคลอรี่แต่ว่าเราต้องการ สองพัน จริงเหรอ ถ้าเรากินขนาด สองพัน เนี่ยแสดงว่าโอ้โหเยอะมากเลยนะคะถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ร่างกายเราจะต้องการพลังงานเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
ยกมือนะคะ
เก่งมาก activity นะคะจริงๆมีเฉลยอยู่ข้างบนเห็นไหมคะสี่ข้ออายุเพศน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็ระดับกิจกรรมนะคะ วันนี้เข้าไป Google Search บี เอ็ม อาร์ คำนวณว่าเราอ่ะจริงๆต้องการพลังงานวันละเท่าไหร่ ใส่สูตรเข้าไปเลยค่ะมันจะบอกออกมาเลยว่าเราอ่ะต้องการพลังงานวันละเท่าไหร่พอเรารู้แล้วคราวนี้เราอยากลดความอ้วนใช่ไหม อยากไหมลดความอ้วน อยากใช่ปะ
อยากลดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ระดับสองระดับสาม
<laughs> อยากลดวิธีการลดความอ้วนที่ยั่งยืนและยาวนานและได้ผลที่สุดเท่าที่เคยทำมานะคะเท่าที่เคยจัดมาก็คือว่าสมมติอาจารย์ต้องการพันหนึ่งใช่ไหม อาจารย์ก็กิน ลดลง เหลือแค่แปดร้อยพอเอาแค่พอเบาๆเดี๋ยวมันห้ามใจไม่ได้มันทุกข์ทรมานใจแปดร้อยเนี่ยกำลังดีถ้า hardcore ไปกว่านั้นเอาสักเจ็ดร้อย กินแบบนี้สักเดือนหนึ่ง รับรองว่ายังไงก็ลด ยังไงก็ลด แต่สิ่งที่จะลดได้และมีสุขภาพที่ดี และไม่เข้าหา เอ็น ซี ดี ก็คือต้องทำตามที่นักโภชนาการแนะนำ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมื่อกี้พันหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ลดเหลือ แปดร้อย
ค่ะ
พอลดเหลือ แปดร้อย แคลอรี่ปุ๊บ กิโลแคลอรี่ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ต้องมาดูแล้วว่าใน แปดร้อย เนี่ยควรกินอะไรเท่าไหร่ ตัวที่ให้แคลอรี่มีแค่สามตัว
ค่ะ
keyword มีแค่สามตัวเลยนะ มีอะไรบ้าง
ค่ะ อ้าว มีอะไรคะ
คาร์โบไฮเดรตจากแป้ง
ค่ะ
โปรตีน ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ อีกอันนึงไขมัน
ไขมันคือสิ่งที่ชื่นชอบขาดไม่ได้กับไขมันเนาะ เพราะฉะนั้นมีสามตัวเท่านั้นเอง ง่ายไหม มีแค่สามตัวเอง ถ้าตามหลักโภชนาการอ่ะ เขาบอกว่านี่เลย ข้างบนโชว์อยู่เลย คาร์โบไฮเดรต สี่สิบห้า ถึง หกสิบห้า เดินทางสายกลางคือ ห้าสิบ ถ้าโปรตีน ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงาน ร้อยหนึ่งก็กิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันเนี้ยคือโปรตีน แต่ถ้าไขมันเนี่ยเรากินแค่ สิบ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ย pattern เนี้ยเป็นทางกินพอดี
ค่ะ
สุขภาพดีทางสายกลางนะคะ แต่ถ้าเราอะเป็นโรคเบาหวาน เราน้ำตาลสูง
อืม
ไขมันเยอะ เป็นเบาหวาน อันนี้เป็นงานวิจัยของอาจารย์นะคะ ทางด้านคลินิก เราทดลองให้กับผู้ป่วยเบาหวานที่อ้วน แล้วก็มีความเสี่ยงน้ำหนักเกิน รับประทาน เก้าสิบ วันใน pattern นี้นะคะ
ค่ะ
pattern ที่เราจัดให้เนี่ยก็คือให้ไขมันประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในผลิตภัณฑ์นี้มีขายสำเร็จรูป ไทยเดนมาร์กเป็นคนผลิตนะคะ อาหารตัวนี้เนี่ย หนึ่ง มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง แคล นี่ไม่ได้โฆษณานะ แต่โฆษณาเล็กๆ <laughs> ก็คือว่า
<laughs> เป็นการสื่อสารให้ทราบค่ะ
หนึ่ง เป็นการสื่อสาร สื่อสาร ตัวนี้เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง กล่องคือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สัดส่วนอาหารเป็นแบบนี้ พลังงานนะคะ เฉพาะพลังงาน ตัวนี้เราให้กับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและอ้วนทาน เก้าสิบ วัน ปรากฏน้ำหนักลดลง เฉลี่ยอยู่ที่ หก กิโลถึง สิบ กิโลนะคะ ที่ลดลง แต่บอกเลยว่าต้อง hardcore ต้องอยู่ในความดูแลของหมอ แพทย์พยาบาล เพราะแต่ละท่านมีข้อจำกัดเยอะ เยอะมากพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะลดน้ำหนักให้ยั่งยืน ควรต้องมีแพทย์ หรือนักกำหนดอาหารให้คำปรึกษาเราด้วย แล้วเราจะปลอดภัยไม่เพิ่มโรคนะคะ ไม่เพิ่มโรคให้เพิ่มขึ้น เราสามารถออกแบบการกินของเราได้นะคะ ถ้าเราต้องการ แปดร้อย เรากินอันนี้กี่กล่อง เอา เจ็ดร้อยห้าสิบ เรากินอันนี้กี่กล่องคะ สามกล่องไปซื้อมาเลยนะคะสามกล่องแล้วก็ทานวันหนึ่งห้ามทานอย่างอื่นเลยนะวันนั้นอ่าห้ามทานอย่างนั้นแต่ขอบอกถามว่า เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยสารอาหารมันเพียงพอกับมนุษย์ปกติที่ควรได้รับไหมไม่พอขืนกินแบบนี้เป็นไง
เดี๋ยวก็จะขาดสารอาหารหรือเปล่าคะ
ขาดสารอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูว่ามันมีวันนี้มีให้กล่าวถึง pattern อีก pattern หนึ่งเรียกว่า low carbohydrate diet เป็นยังไง low carbohydrate diet เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นอาหารทางการแพทย์ของอาจารย์สัดส่วนคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
สี่สิบ สี่สิบไหมคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาหารที่ low carbohydrate เขาบอกว่าให้ลดลงให้ลดลงแล้วก็ไปเพิ่มโปรตีนไขมันดีแล้วก็ผักเพิ่มขึ้นนะคะแล้วพวกนี้มันมีเยอะมากหลายศาสตร์หลายรูปแบบนะคะตัวนี้เนี่ยเขาแนะนำว่าเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตแค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองน้อยไหม
น้อยมากค่ะ
น้อยแต่บอกเลยว่าถ้าใครไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเลยจะทำให้รู้สึกปวดหัวและอาจจะเป็นลมได้ไม่สามารถทำกิจกรรมได้นะคะอาจจะน็อกไปเลยก็ได้นะคะเพราะอะไรกลูโคสมีความจำเป็นต่อสมองสมองเราใช้กลูโคสในการทำงานดังนั้นเรายังคงต้องกินแป้งแต่แป้งที่เรากินนั้นต้องมีคุณภาพจริงๆอย่างเมื่อกี้นิวทริแคลนะคะคาร์โบไฮเดรตที่เราใส่นั้นเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้าๆย่อยไหมย่อยคาร์โบไฮเดรตสุดท้ายย่อยให้กลูโคสแต่มันต้องย่อยช้าๆนะคะในช่วงเวลาที่เรากินไปสามชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดเขาย่อยช้าๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรเราจะรู้สึก happy ตลอดเวลาเราจะรู้สึกว่าเรามีงานทำเราทำงานได้เรารู้สึกว่าเราอิ่มท้องเรารู้สึกว่าฮอร์โมนต่างๆยังคงทำงานได้ปกติดังนั้นคาร์โบไฮเดรตที่เลือกต้องย่อยช้าๆนะคะไหนลองทายสิคาร์โบไฮเดรตของประเทศไทยที่ทานแล้วให้พลังงานค่อยๆย่อยย่อยอย่างช้าๆยกตัวอย่างมาเร็ว
ยกมือใครบอกได้ในงานก็มีค่ะ
ยกมือ ข้าวกล้องเก่งจังเลยตบมือดังๆให้หน่อยค่ะ
โอ้ปรบมือให้ แจกรางวัลอีกด้วยนะคะแจกหนังสือ
เอาไปเลยนะคะของแจกข้าวกล้องข้าวกล้องเนี่ยสำคัญมากไม่ในข้าวกล้องเนี่ยไม่มีแถคาร์โบไฮเดรตนะคะที่ย่อยช้าแต่ยังมี
โปรตีนด้วย
oryzanol oryzanol เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นถ้าพูดเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อาจจะลึกไปหน่อยแต่บอกเลยว่า oryzanol มีเฉพาะในไขมันรำข้าวเท่านั้นดังนั้นเราควรจะต้องทานอาหารที่มาจากข้าวเราเป็นเมืองข้าวจะอยู่ๆให้อดข้าวใช่ป่ะรู้สึกเป็นไง ไม่ไม่โอเคจำว่าไม่โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องกินข้าวแต่กินยังไงให้อร่อยและดีนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำ low carbohydrate วันหนึ่งเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่เนี่ยถ้าคิด สองพัน ถ้าคิดที่ สองพัน กิโลแคลเขาบอกว่าห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตก็คือหกร้อย เพราะฉะนั้นหกร้อยถ้าคำนวณกลับมาเป็นจำนวนกรัมของคาร์โบไฮเดรตเราหารด้วยเลข หารด้วยเลขเอาหกร้อยหารด้วยเลขอะไรคะหกร้อยแคลอรี่แป้งคาร์โบไฮเดรตหกร้อยแคลอรี่ไปเป็นกรัมของคาร์โบไฮเดรตหารด้วย
สิบสี่ไหม
หารด้วย หารด้วยไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้เลย
มี choice มี choice ให้เลือก
ใช้ตัวเลือก
ไม่สี่ก็เก้าไม่ใช่หวยนะ ไม่สี่ก็เก้าตอบ
ใช้เลขสี่เลขเก้าค่ะรีบยกมือค่ะ
ใครสี่ยกมือ ใครสี่ยกมือ เห็นไหมคะ
มีสองท่านได้สี่
คนยกสี่ ให้เลยค่ะใครสี่ยกมือให้เลยนะคะแล้วก็ใครเก้ายกมือคะ ใครเก้าให้ด้วยนะคะคนที่ตอบเก้าก็ให้ด้วยแต่คำถูกที่ถูกต้องคือ
คือสี่ไหมฮะ
สี่ค่ะคุณครูเฉลยแล้วนะคะก็คือสี่ดังนั้นต้องเอาหกร้อยหารสี่คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อวันงั้นถ้าเราต้องการพันหนึ่งแสดงว่ามันจะเหลือ เจ็ดสิบห้ากรัมต่อวันข้าว
เจ็ดสิบห้า
เราอยากรู้ไหมเรากินข้าวเท่าไหร่ถึงจะดีกินข้าวเท่าไหร่อดอาหารยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติคาร์โบไฮเดรตอื่นไม่กินเลยนะกินข้าวอย่างเดียววัดยังไงเอามือเราเนี่ยหนึ่งกำมือเนี่ย สามสิบกรัม ถ้าเราต้องการคือเราลดหมดทุกอย่างเลยนะไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยที่มาจากแป้งน้ำตาลอะไรเนี่ยนะก็เอาหนึ่งกำมือเนี่ยตวงเลย ข้าวสามจานเฉลี่ยเฉลี่ยถ้าสมมุติเรากินสามมื้อก็มื้อละมื้อละมื้อละทัพพีนะคะอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยต้องกิน นะคะ
ก็ใช้ทัพพีเลยใช่ไหมคะแล้วหนึ่งทัพพีใช่ไหมคะต่อมื้อนั่นเนี่ยเพียงพอ
ทัพพีค่ะ ใช่เพราะว่ากำมือเราเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งทัพพี
จ้ะ
ใช่ป่ะเออง่ายๆนะของอาจารย์อะกำมือหนึ่งเท่ากับหนึ่งทัพพีเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากกินเท่าไหร่อาจารย์ก็วัดไป เนาะเออทีนี้เราเราไปดูตรงนี้ คาร์โบไฮเดรตอะในเชิงวิทยาศาสตร์อะพอเราพูดถึงคาร์โบไฮเดรตเนาะมันจะมีสองอัน มีสอง choice นะสองทางแยกเลยคาร์โบไฮเดรตชนิดที่หนึ่งให้พลังงานแต่อันที่สองไม่ให้พลังงาน คาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานก็คือแป้งน้ำตาลแล้วอะไรอีก มีอีกไหม แป้งน้ำตาลเนาะแป้งเนี่ยอย่างก็คือข้าวถูกไหมเวลาข้าวเนี่ยเขาถูกย่อยด้วยเอนไซม์ในร่างกายเรามันก็กลายเป็นน้ำตาลแต่เราอ่ะก็ย่อยมาสำเร็จเลยอุตสาหกรรมอ่ะย่อยมาเลยเพื่อทำน้ำตาลให้เราเพราะอะไรมันหวานมันต้องเอามาใช้ในการปรุงรสนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็มีหลายชนิดนะคะอันเนี้ยเป็นให้พลังงานสี่แคลอรี่ต่อหนึ่งกรัมแต่มันจะมีอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้ให้พลังงานเลยคืออะไรรู้จักไหมคะ
ทราบไหม
ใยอาหารเก่งมากมันอยู่ที่ไหนใยอาหารมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนคะอยู่ในพืชผัก
ดรจิรานุช
เมื่อกี้พูดไปแล้วเมื่อกี้ในพืชผักหรือว่าสมุนไพร
เดี๋ยวเอาให้ดรจิรานุชด้วยนะคะ <laughs> ก็คืออยู่ในผักอยู่ในผักผลไม้ถ้าเราทานสมุนไพรแล้วท่านก็กล่าวแล้วนะคะว่าอาหารพื้นบ้านเราอ่ะขาดไม่ได้เลยกับผักพื้นบ้านใช่ไหมคะถึงจะมีสีสันมีกลิ่นมีรสที่มันรันจวนให้แบบอยากลองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สมุนไพรเป็นอาหารจะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเราใช้สมุนไพรเป็นยาอันนี้อีกแบบหนึ่งนะคะอย่าเข้าใจผิดอันการให้ข้อมูลหรือการรับข้อมูลต้องพิจารณาด้วยแล้วก็ต้องคิดการเราเราจะใช้ข้อมูลเราต้องคิดด้วยนะคะสมุนไพรไม่ใช่เรากินไม่ใช่เรากินมะระขี้นกหนึ่งกิโลกรัมไหวไหม
ไม่ไหวอะค่ะ
โหจ้วงเอาจ้วงใหญ่เลยจิ้มน้ำพริกจ้วงโอ้โหหนึ่งขีดมื้อเฉลี่ยมื้อละหนึ่งขีดแล้วบอกว่าจะทำให้เป็นยังไงนะคะมะระขี้นกลดน้ำตาลในเลือดแหมช่วยเบาหวานเป็นไงคะเราอาจจะเบาหวานก่อนเลยนะคะเราอาจจะเบาก่อนจะไม่หวานเอานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสกัดออกมาต้องกินแบบสกัดต้องกินแบบที่แพทย์บอกอันนั้นคือสมุนไพรแต่ถ้าเรากินให้มันสุขภาพดีให้มันมีความสุขให้มันเวลาอาจารย์ทานอาหารอาจารย์จะกินให้มีความสุขนะคะถ้ากินไม่มีความสุขก็อย่ากินเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมีความสำคัญมากในการเลือกเนี้ยเขาถามว่าข้อควรระวังถ้าเราจะใช้การกินแบบโลคาร์บสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยถ้ากินแบบนี้เราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอาจจะเวียนหัวได้นู่นนี่นั่นเพราะเขาจะไปดึงเอาแหล่งที่ต้องให้พลังงานตัวอื่นในร่างกายเรามาใช้ตัวอื่นที่เมื่อกี้ตอบกันก็คือไขมันหรือไม่ก็โปรตีนถูกไหมคะเอามาใช้เพื่อให้เราอยู่รอดประจำวันได้นั้นมันไม่สมดุลแล้วมันขาดความสมดุลแล้วแต่ทำไมต้องทำมันเป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยลดน้ำหนักอย่างเร็วๆนะคะอันที่สองก็จะขาดสารอาหารบางตัวเช่นวิตามินและแร่ธาตุที่มันมีอยู่ในเนื้อสัตว์มีอยู่ในตัว
ไม่ไหว
ผักบางชนิดนะคะอันนี้ก็จะขาดได้ แล้วก็ยังขาดไฟเบอร์ด้วยนะคะอันเพราะเรากินน้อยกินน้อยคาร์โบไฮเดรตก็น้อยอะไรก็น้อยไปหมดทุกอย่าง ที่สำคัญเลยอาจจะมีปัญหากับผู้ป่วยที่มีปัญหาพวกโรคไตเรื้อรังนะคะหรือคนที่เป็นโรคตับคนที่เป็นไทรอยด์หญิงตั้งครรภ์เหล่านี้นะคะไม่แนะนำเลยถ้าจะต้องทำจริงจะทานจริงให้ไปหาแพทย์ ก่อนนะคะว่าควรทานเท่าไหร่ควรทานแบบไหนควรทานระยะเวลาเท่าไหร่นะคะอย่าทำเองไม่ไม่แนะนำเลยให้ทำเองนะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของภาวะไขมันในเลือดสูงด้วยเพราะเราจะเข้าใจว่า low carb มันต้อง high fat ใช่ไหม low carb high fat หรือ high protein โปรตีนก็ไปกินเวย์กันใช่ไหมเออเวย์ขายเยอะแยะ plant-based มั่งเวย์บ้าง ใช่ป่ะเขย่าเท่าไหร่ไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อย <laughs> ใช่ไหมกินไม่ได้ก็เติมกลิ่นเข้าไปให้มันกินได้อันนี้ไม่ใช่หลักโภชนาการที่กินแล้วมีความสุขที่ดีเท่าไหร่แต่ถามว่าจำเป็นไหมในบางรายต้องต้องจำเป็นนะคะจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไขมันนะคะมีโน้ตไว้ให้นิดนึงสไลด์นี้เผยแพร่ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยทาง ดี อาร์ ไอ นะคะสำนักงานกองโภชนาการนะคะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้เผยแพร่ในหนังสือฉบับนี้นะคะในเรื่องของปริมาณสารอาหารที่แนะนำสำหรับคนไทยเราอาจจะฟังดูยากเนาะแต่สรุปนิดนึงก็คือว่าไขมันเนี่ยถ้าเรากินไขมันอิ่มตัวไขมันอิ่มตัวคืออะไร รู้ไหม สมมติน้ำมันเนี่ยน้ำมันน้ำมันนะอันนึงไปแช่เย็นแข็งเป๊กเลย อีกอันไปแช่เย็นแช่ยังไงก็ไม่แข็ง อันไหนอิ่มตัว
อิ่มตัวก็คือที่แข็งอ่ะยกมือ
ตัวที่แข็งถูกป่ะแต่ตัวที่แข็งอ่ะมันมี
ใช่
ความที่เรียกว่าไขมันอิ่มตัวเยอะกว่ามันก็เลยแข็งมากมันอิ่มตัวแล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบระหว่างหมูสามชั้น หมูสามชั้นกับ น้ำมันพืช อันไหนมีไขมันอิ่มตัวมากกว่ากัน
ยกมือค่ะยกมือระหว่างหมูสามชั้นนะคะอ่า
โอ้ยเก่งจังเล ยหมูสามชั้นตบมือเลยค่ะ
<laughs> หมูสาม
<laughs> เก่งมากนะคะหมูสามชั้นเป็นมีไขมันอิ่มตัวมากเพราะฉะนั้นเราจะกินหมูกระทะก็คิดหน่อยจะกินสุกี้ก็คิดหน่อยจะกินเบคอนก็คิดนิด
เพิ่มผักเพิ่มผักดีไหมคะเพิ่มผักเข้าไปเนาะ
ใช่ เราต้องเพิ่มผักเข้าไป ถามว่ากินได้ไหมถ้าไม่กินนี้ไม่มีความสุขนะไม่แนะนำนะไม่ให้กินน่ะ ต้องกิน ต้องกินกินแล้วมีความสุขถามว่าร่างกายเราต้องการไหมต้องการไม่ใช่ไม่ต้องการนะดังนั้นเรากินอย่างมีความสุขกินในปริมาณที่เพียงพอแล้วก็ไปเพิ่มตัวไขมันตัวอื่นถ้าเราจัดได้แบบนี้รับรองว่าชีวิตนี้อาจจะอยู่เป็นสาวได้ไปจนถึงอายุเจ็ดสิบปี นะคะแล้วค่อยเริ่มสตาร์ทคำว่า ผู้สูงอายุนะ <laughs> เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฉบับของอาจารย์สุพัฒน์เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยก็คือข้อสรุปของทางด้านโภชนาการที่ตัวเองคิดว่าจากการร่วมงานกับ ทางทีมงานทีมงานอาจารย์เนี่ยจะมีหลายท่านนะคะที่อยู่ในโครงการวิจัยอาหารทางการแพทย์เราจะทำอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยพักฟื้นผู้สูงอายุนะคะอันเนี้ยเฉพาะลงไปแล้วก็ตัวเนี้ย เรายึดหลักตรงนี้ค่ะในการที่จะ formulate สูตรขึ้นมาก็คือว่าการรับประทานอาหารอย่างถูกต้องเพื่อสุขภาพที่ดีนั้นในฉบับของสุพัฒน์ก็คือว่าต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ต้องกินให้ครบทั้งห้าหมู่เราต้องการวิตามิน mineral ยี่สิบแปดตัววันนี้กินถึงไหมคะ เราคิดว่ากินถึงไหมยี่สิบแปดตัว
ไม่ได้นับอะค่ะอาจารย์ไม่รู้จากไหนบ้าง
ไม่รู้วิเคราะห์ยังไงอาจารย์อย่าถามคำถามยากๆกินยังไงก็ไม่ถึงยี่สิบแปดตัว แล้วกินยังไงก็ไม่พอ มันก็เลยเป็นทางแบบมันเป็นทางให้แบบผู้ประกอบการน่ะผลิตจริงๆมีกินมาตั้งนานแล้วนะ สมัยก่อนนะเขาจะไปขนวิตามินมาจากต่างประเทศจะเห็นไหมเอ่อแบบเอามากินน่ะแล้วแล้วจริงๆอ่ะแนวโน้มการดูแลสุขภาพเราแนะนำให้กินวิตามินถ้าไม่พอก็ต้องกิน supplement ลงไปนะคะต้องกินเข้าไปเพราะอะไรวิตามินกับแร่ธาตุเนี่ยจะทำให้เราอ่ะ ทำงานได้ดีร่างกายเราทำงานได้ดีไม่ได้ให้พลังงานแต่ทำให้สุขภาพแข็งแรงเพราะฉะนั้นต้องกินให้ครบห้าหมู่ หมั่นกินพืชผักผลไม้ให้มากอย่างที่อาจารย์ท่านบอกนะคะเนื้อสัตว์ต้องไม่ติดมันไข่ อาจารย์กินไข่วันละหนึ่งฟองกินตั้งแต่เด็กแล้วค่ะจนปัจจุบันก็ยังกินวันละหนึ่งฟองเป็นมาตรฐาน กินทุกวันค่ะ นอนไม่นอนยังไงพอกินไข่แล้วมีแรงรู้สึกว่ามีแรงกินไข่กับกินนมต้องกินนะคะนมเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะให้กินสูงตอนแก่ก็ต้องกินสูงเท่าตอนเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากรู้แบบนี้นะเดี๋ยวตามอาจารย์ไปเดี๋ยวจะมีมีพูดตรงนี้นะคะแล้วก็ดื่มน้ำให้มาก ถ้าเราดื่มน้ำเยอะๆอย่าดื่มน้ำ อย่าดื่มน้ำผลไม้นะคะอย่าดื่มน้ำกาแฟอย่าดื่มน้ำชาเขียวนะดื่มน้ำในที่นี้คือดื่มน้ำสะอาดดื่มน้ำที่แบบ
น้ำเปล่านี่แหละใช่ไหมคะ
กิ๊กๆใสๆน้ำเปล่านะคะดื่มน้ำให้มากเราจะหนึ่งลดความหิวสองผิวพรรณจะเปล่งปลั่งนะคะร่างกายก็จะรู้สึกสดชื่นแข็งแรงนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็กินอะไรให้มันสะอาดกินอาหารที่สะอาด นะคะลดเค็มจัดไขมันสูงลดหวานจัดนะคะถ้าเราชอบหวานจัด เอ็น ซี ดี เมื่อกี้หน้าแรกจำได้ไหมคะ ชอบแบบไหนได้แบบนั้นชอบหวานได้เบาหวานชอบเค็มได้อะไรคะ ไต
ได้เลยไต
ความดันโลหิตชอบมันได้อะไรคะ
ไขมันพอกตับ
เออหัวใจ
คอเลสเตอรอล
เบาหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีอะไรอีกชอบสูบบุหรี่ได้อะไรเอ่ย ปอดใช่ไหม แล้วมีอะไรอีก เดี๋ยวนี้บุหรี่หายาก บุหรี่ไฟฟ้าดีกว่า มะเร็งเร็วดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย เห็นไหม ชอบอะไรได้อย่างนั้น ชอบนั่งนิ่งๆ ดูซีรีส์ ใครดูซีรีส์บ้าง ดูซีรีส์ เป็นไงฮะ เวลาผ่านเร็วไหม เร็วมากเลย ดูไปตั้งสามสิบห้าตอนแล้ว
ค่ะดูจนถึงตีสามไม่ได้นอนใช่ไหม
ทำไม อ๋อตีสามไม่นอน ตีห้าต้องตื่น <laughs> แล้วบอกทำงานหนัก <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันจะทำให้เรานิ่งอ่ะ เราอยู่กับเขาอ่ะ นานๆ อย่างเนี้ย เวลาเรานั่ง ลองลุกขึ้นยืนสิคะ ไหนลองลุกขึ้นยืนดิ ทุกคน ลุกขึ้นยืน
อ่าลองดูนะคะ
โอ้โห น่ารักที่สุดในโลกเลย ลุกขึ้นยืน แล้วก็ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือแบบไหน ยกมือสูงสูง อ่ายกมือสูงสูง เป็นไงคะ รู้สึกดีไหม รู้สึกดีกว่าเมื่อกี้ไหม ดีกว่านั่งไหมคะ ยกมือขึ้น ยกมือลง ยกมือขึ้น ยกมือลง ห้าครั้ง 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 เป็นไงคะ รู้สึกพร้อมยังกับการเปิดงานในวันนี้ พร้อมแล้ว สดชื่นแจ่มใสมากขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวดื่มน้ำสะอาดอีกนิดหน่อย เดี๋ยวมีน้ำสะอาดแจกนะคะ ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเท่านี้ สำหรับของที่นำมาแจกนะคะ ถ้ายังไม่หมดเนี่ย แจกให้กับคนที่ต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ค่ะสำหรับคุณจิรานุชคุณคเนศและก็อาจารย์สุพัฒน์นะคะ สิ่งดีๆมากมายอยู่ในร้านค้าเราด้วยนะคะไม่ว่าจะการเลือกดูฉลากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ ดี เอ็ม เอส ซี นั้นผ่านการพัฒนามาให้ปลอดภัยนะคะมีคุณภาพเชื่อถือได้และเราจะพัฒนาต่อไปเพื่อจะลดหวานลดเค็มช่วยให้คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ด้วยสำหรับเซสชั่นนี้ขอขอบพระคุณวิทยากรและก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ